สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ก็ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับกระจายตัวอยู่ครอบคลุม ในทุกภาคของประเทศไทยนะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีการกระจายตัวของฝนครอบคลุมตั้งแต่ภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งภาคใต้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของ เรดาร์ฝนในช่วงนี้ก็จะเห็นนี่นะครับมีกลุ่มฝนกระจายตัวเป็นหย่อมๆในหลายพื้นที่นะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนส่งท้ายนะครับก่อนที่พรุ่งนี้จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่นะแผ่ลงมานะครับก็ถ้าดูในส่วนของกลุ่มฝนก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับมีกลุ่มเมฆกระจายตัวอยู่ในโซน เกือบทุกภาคของประเทศนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกนี่ถือว่าน่าจะเป็น ชุดใหญ่สุดครับแล้วก็ถ้าเจาะลงไป ถ้าเจาะลงไปนะครับในส่วนของกลุ่มฝนดูจากเรดาร์ตรงนี้ก่อนนะครับ แถว ล้อมแรดนะครับแถวสวนแถวศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับวังชิ้นนะครับแล้วก็แถวลำพูนลำปางจังหวัดแพร่นะครับรวมทั้งพะเยาบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับลำพูน แล้วก็จังหวัดตากบางส่วนนะครับ จังหวัดตากแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพิษณุโลกนะครับโลกแล้วก็ทางด้านเพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์ขอนแก่นบางส่วนนะครับแล้วก็อุดรธานีบางจุดนะครับรวมทั้งจังหวัดเลยบางส่วนก็มีกลุ่มฝนนะครับกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ด แล้วก็มหาสารคามบางส่วนนะครับ ขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามรวมทั้งชัยภูมินะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับเพชรบูรณ์ลพบุรีนะครับลพบุรีสระบุรีนะครับนครราชสีมาพระนครศรีอยุธยานะครับ ปราจีนบุรี สระแก้วแล้วก็ นครราชสีมาบุรีรัมย์บางส่วนนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนะครับนนทบุรี แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกก็จะเป็นชลบุรีนะครับฉะเชิงเทราบางส่วนระยองนะครับ แล้วก็ทางด้านจันทบุรีแล้วก็ตราดบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ โพธารามราชบุรีนะครับราชบุรีแล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นกาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นประจวบคีรีขันธ์นะครับเพชรบุรี แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุมพรนะครับชุมพรแล้วก็ สุราษฎร์ธานีนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองนะครับพังงา แล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราช รวมทั้ง พัทลุงนะครับพัทลุงบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนแล้วก็สงขลานะครับหาดใหญ่นะครับ ส่วนทางด้านภาคใต้ฝั่งนี้ก็จะเป็นยะลาแล้วก็นราธิวาสบางส่วนนะครับนี่คือการกระจายตัวของกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ถือว่ามาตามนัดแล้วก็ค่อนข้างจะครอบคลุมในส่วนของหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งถ้ามาเช็คในส่วนของข้อมูลเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงหัวค่ำนะครับ มีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่ที่เชียงดาวเชียงใหม่นะครับอำเภอปายแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับอำเภอกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่บางส่วน อำเภอแม่แจ่มบางส่วนนะครับอำเภอสบเมยบางส่วนอำเภออมก๋อยเชียงใหม่นะครับอำเภอดอยเต่า อำเภอลี้ลำพูนบางส่วนนะครับอำเภอเถินลำปางอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยสบปราบนะครับ แจ้ห่มลำปางบางส่วนนะครับพร้าวเชียงใหม่ อำเภอเชียงม่วนพะเยานะครับมีกลุ่มฝนตกเกือบทั้งอำเภอนะครับ แล้วก็ทางด้าน อมก๋อยทางด้านแม่ระมาดจังหวัดตากบางส่วนนะครับวัดโบสถ์พิษณุโลกนะครับ อำเภอเมืองพิษณุโลกบางส่วนแล้วก็ น้ำปาดอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับนี่คือกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคเหนือนะครับเรดาร์ลำพูนนะครับถ้าดูการกระจายตัวของกลุ่มฝนนะครับก็จากเหนือลงมาใต้นะครับจากเหนือลงมาใต้ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของโซนอีสานบ้างนะครับเรดาร์ของขอนแก่นก็มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเป็นหย่อมๆในหลายพื้นที่นะครับ อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยอำเภอผาขาวนะครับอำเภอหนองหินเลยอำเภอภูกระดึงเลยอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูนะครับสีชมพูขอนแก่นชุมแพนะครับภูผาม่านบางส่วนนะครับอำเภอน้ำพองบางส่วน อำเภอซำสูงขอนแก่นบางส่วนนะครับเชียงยืนมหาสารคามบางส่วน อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นบางส่วนนะครับอำเภอชนบท อำเภอมัญจาคีรีบางส่วนหนองสองห้องบางส่วนนะครับ อำเภอนาโพบุรีรัมย์บางส่วนอำเภอแคนดงนะครับ อำเภอนาดูนมหาสารคามนาเชือกยางศรีสุราษฎร์รอยต่อสามอำเภอนี้นะครับสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับเกษตรวิสัยบางส่วน อาจสามารถบางส่วนนะครับทวัชบุรีบางส่วนนะครับ อำเภอพิมายโคราชบางส่วนห้วยแถลงนะครับอำเภอโนนสูง อำเภอเมืองนครราชสีมาบางส่วนนะครับสูงเนินโคราช แล้วก็ อำเภอเมืองชัยภูมินะครับจตุรัสชัยภูมิบางส่วนเกษตรสมบูรณ์ หนองบัวแดงนะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์บางส่วนเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์อำเภอน้ำหนาวภูกระดึงเลยนะครับผาขาวนะครับ นี่คือการกระจายตัวนะครับพิมายโคราชแล้วก็สูงเนินนะครับ ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับจากตะวัน ตกจากตะวันออกเฉียงเหนือลงมายังตะวันตกเฉียงใต้นะครับ กลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคอีสานนะครับ ถ้ามาดูเรดาร์ของสกลนครนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนอยู่ที่น้ำพองขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นบางส่วน แล้วก็ชื่นชมมหาสารคามเชียงยืนบางส่วน ทวัดบุรีร้อยเอ็ดนะครับ อาจสามารถ แล้วก็บ้านไผ่ขอนแก่นบางส่วนนะครับ มาดูโซนภาคกลางบ้างนะครับ เรดาร์จังหวัดชัยนาทนะครับ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีบางส่วนศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีบางส่วนนะบ่อพลอย หนองปรือนะครับ ทองผาภูมิ สังขะ ไซโยกอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับอำเภอแถวคลองสามวากรุงเทพ หนองจอกนะครับลำลูกกาปทุมธานี บางประกงฉะเชิงเทรานะครับ บางคนทีสมุทรสงคราม ภาชีพระนครศรีอยุธยาท่าเรือนะครับ อุทัย พระพุทธบาทสระบุรีนะครับ เฉลิมพระเกียรติ ชัยบาดาลลพบุรี ท่าหลวงนะครับ ท่าหลวงลพบุรีนะครับ มวกเหล็กสระบุรี ชนแดนเพชรบูรณ์ บึงสามพัน หนองไผ่เพชรบูรณ์ หนองบัวนะครับอำเภอจตุรัสชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิบางส่วนนะครับ เมืองปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์นะครับ คอนบุรีโคราช บางคนทีสมุทรสงครามนะครับ นี่คือกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคกลางเรดาร์จังหวัดชัยนาทนะครับ การเคลื่อนตัวค่อนข้างจะ เรนดอมนะครับ สุ่มนะครับ แล้วก็มาดูเรดาร์สมุทรสงครามนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะโซนทางด้านภาคตะวันออก อำเภอเขาชะเมาระยองนะครับ แกลงระยอง แก่งหางแมวนะครับ ท่าใหม่จันทบุรี มะขาม วังน้ำเย็นสระแก้ว สนามชัยฉะเชิงเทรานะครับ บ่อทองชลบุรี ศรีราชา ปลวกแดงระยอง ศรีมโหสถ เมืองปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์นะครับ อำเภอเมืองสระแก้วบางส่วนนะครับ อำเภอวังน้อย อำเภออุทัย อำเภอท่าเรือ อำเภอบ้านหมอ อำเภอเสาไห้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ พระพุทธบาท เมืองลพบุรี โคกสำโรงนะครับ ชัยบาดาล ท่าหลวง แล้วก็พัฒนานิคมนะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี อำเภอหนองปรือ อำเภอบ้านไร่อุทัยธานี ไซโยก ทองผาภูมิ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ กุยบุรี สามร้อยยอด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ ทางด้านเหนือลงมาด้านใต้นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูเรดาร์ชุมพรนะครับ อำเภอกุยบุรีนะครับ เมืองประจวบคีรีขันธ์ ประทิวชุมพร คุระบุรีระนองนะครับ ระอุ่นระนองเมืองระนอง ละแมนะครับพะโต๊ะสวีบ้านตาขุนนะครับคุระบุรีสุขสำราญ อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับเมืองสุราษฎร์ธานีพิปูนนครศรีธรรมราชนพิตำนะครับแล้วก็สิชน นครศรีธรรมราชนะครับมีกลุ่มฝนไปดูโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ อำเภอเขาพนมกระบี่นะครับทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนาบอนทุ่งสงนะครับฉวางพิปูนนพิตำนะครับลานสกา พระพรหมอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชปากพนัง ท่าศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับจุฬาภรณ์บ้านนาสารกาญจนดิษฐ์บ้านนาเดิมนะครับแล้วก็จะนะสงขลา อำเภอสะบ้าย้อยอำเภอกาบังยะลายะหานะครับอำเภอรามัน แล้วก็อำเภอจะนะนะครับโซนนี้มีกลุ่มฝนนะครับทับปุดพังงานะครับมีกลุ่มฝนนี่คือกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในช่วงค่ำคืนนี้ ก็มีแนวโน้มที่จะมีฝนต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะนี่นะครับโซนทางด้าน รอยตรงภาคกลางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนนทบุรีกรุงเทพนะครับ อ่างทองสิงห์บุรีนะครับชัยนาทอุทัยธานี แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านนครราชสีมานะครับ นครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์บางส่วนนะครับ นี่คือในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ กลุ่มฝนยังคงมีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พอช่วงดึกๆนะครับก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาคกลางวันนี้มีโอกาสเจอฝนเยอะนะครับชัยนาทนะครับ ชัยนาทพระนครศรีอยุธยานะครับ ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ทางด้านปทุมธานีนนทบุรีนะครับราชบุรี นครปฐมนะครับนครนายกนะนครราชสีมานะครับสระบุรี แล้วก็โคราชนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ พอช่วงดึกๆนะครับ นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะครับ กำแพงเพชรสุโขทัย มีโอกาสเจอฝนนะครับแล้วก็ทางด้านเพชรบุรีนะครับ ระยอง จนกระทั่งถึงช่วงเช้านะครับ แนวปะทะนะครับระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนนะครับลำพูนลำปางจังหวัดตาก อุทัยธานีนะครับกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับแล้วก็กรุงเทพหัวหินเพชรบุรีนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ